มาคัส แรชฟอร์ด นายไม่ใช่ดาวรุ่งอีกแล้ว ค่าเหนื่อยแพง จะโชว์ฟอร์มแรงกี่โมง สดจัดชัดจริง @dbdn ดูบอลดูหนัง .com ในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพบกับโบโดกลิม แฟนบอลต่างคาดหวังว่าจะได้เห็นฟอร์มที่โดดเด่นจากมาคัส แรชฟอร์ด โดยเฉพาะเมื่อเขาได้รับโอกาสลงสนามในช่วงครึ่งหลัง อย่างไรก็ตาม ผลงานของแรชฟอร์ดยังไม่สามารถตอบสนองความคาดหวังได้อย่างเต็มที่ ในเกมนี้เขามีโอกาสยิงเพียงครั้งเดียว แต่กลับไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตู และยังแสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนไหวในสนามที่ขาดความเฉียบคม รวมถึงไม่สามารถสร้างโอกาสสำคัญให้กับทีมได้อย่างที่ควร ก่อนเกมนี้ รูเบน อโมริมผู้จัดการทีม ได้ให้สัมภาษณ์ถึงบทบาทของแรชฟอร์ด โดยยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า เขายังไม่มองแรชฟอร์ดเป็นตัวเลือกแรกสำหรับตำแหน่งหน้าเป้า และนี่เป็นเหตุผลที่เขายังคงมองหาทางเลือกอื่นในการปรับใช้ศักยภาพของนักเตะรายนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่างไรก็ตาม การส่งแรชฟอร์ดลงเล่นในตำแหน่งดังกล่าว สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของอโมริมในการทดลอง และค้นหาสูตรที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างสมดุลในเกมรุก หลังเกม สื่อหลายสำนักวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของแรชฟอร์ด โดยชี้ให้เห็นว่าเขายังไม่สามารถสร้างความแตกต่างในเกมได้อย่างที่ควรจะเป็น อีกทั้งยังดูขาดความมั่นใจอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งอาจมีสาเหตุมาจากการที่เขาเพิ่งฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ และยังไม่สามารถปรับจังหวะการเล่นให้เข้าที่เข้าทาง อย่างไรก็ตาม การที่เขายังคงได้รับโอกาสลงสนามในเกมสำคัญนี้ แสดงให้เห็นว่าอโมริมยังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของเขา และหวังว่าเขาจะสามารถก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ ในแง่ของสถิติ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครองบอลได้ 59.8% และมีโอกาสยิงทั้งหมด 11 ครั้ง แต่เข้ากรอบเพียง 4 ครั้ง ในขณะที่โบโดกลิมมีสถิติยิงเท่ากัน แต่เข้ากรอบถึง 6 ครั้ง ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าแม้ยูไนเต็ดจะมีความได้เปรียบในด้านการครองบอล แต่ยังขาดความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมต้องเร่งปรับปรุง ในวัย 27 ปี แรชฟอร์ดไม่ได้เป็นเพียงดาวรุ่งที่แฟนบอลจะให้โอกาสเรียนรู้และพัฒนาอีกต่อไป เขาคือนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงระดับต้นๆของลีก ซึ่งมาพร้อมกับความคาดหวังมหาศาลจากทั้งสโมสรและแฟนบอล การที่เขายังไม่สามารถทำผลงานได้ในระดับที่เหมาะสม ทำให้เกิดคำถามถึงความคุ้มค่าของค่าเหนื่อยที่เขาได้รับ และบทบาทของเขาในฐานะกำลังหลักของทีม ในอดีต แรชฟอร์ดเคยถูกยกให้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงระดับเดียวกับคิลเลียน เอ็มบัปเป้ และได้รับการจับตามองว่าเป็นอนาคตของทีมชาติอังกฤษ และแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แต่การที่เขาไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาได้ ทำให้เกิดความกังวลว่าเขาอาจตามรอยเจสซี่ ลินการ์ด ซึ่งเคยถูกยกให้เป็นความหวังของสโมสร แต่กลับไม่สามารถตอบสนองความคาดหวังได้ จนต้องย้ายออกจากทีมในที่สุด สำหรับแรชฟอร์ด ช่วงวัย 27 ปีนี้ ถือเป็นช่วงที่นักฟุตบอลควรจะอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพ ด้วยทั้งประสบการณ์และความสามารถที่พัฒนาอย่างเต็มที่ แต่การที่เขายังไม่สามารถกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดในช่วงเวลานี้ เป็นสัญญาณว่าเขาจำเป็นต้องเร่งปรับตัวและทุ่มเทมากขึ้น เพื่อเรียกคืนความมั่นใจ และพิสูจน์ให้เห็นว่าเขายังมีศักยภาพเพียงพอที่จะเป็นตัวหลักของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด อนาคตของแรชฟอร์ดจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการพัฒนาตัวเองให้สอดคล้องกับความคาดหวัง ไม่เพียงเพื่อรักษาสถานะในทีม แต่เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกลดความสำคัญในฐานะนักเตะที่ครั้งหนึ่งเคยถูกยกให้เป็นกำลังสำคัญของสโมสรและประเทศ การกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดจะเป็นบทพิสูจน์สำคัญสำหรับเขาในฤดูกาลนี้ สดจัดชัดจริง @dbdn ดูบอลดูหนัง .com